สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 18 ครับผม วันนี้เราก็ได้โอกาสออกหมายตกปลาครับ เพิ่งมาครับ ลงเบ็ดหมายแรก วันนี้ก็ มาพบมาพ้อกันอยู่หมายเก่าหมายเดิมครับผม หมายห้วยยางนะครับ อาศัยว่ามันไกลนะครับผม มันบ่ต้องเดินทางไกล ช่วงนี้ก็ งาน ยุ่งๆแหน่จักหน่อยครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาออก เดินสายปานใด ก็เลยหมายใดที่มันไกลก็อาจจะมาหมายนั้นบ่อยๆนะครับ หมายนี้ผมก็มาเล่นได้ 3 อาทิตย์แล้วนะครับผม สามเทื่อละ แต่บ่ผิดหวังจักเทื่อนะครับ ก็ได้ทุกเทื่ออยู่ มื้อนี้ก็จะเลยมา ลองมา ซ้ำหมายเก่าหมายเดิมเบิ่งครับ แต่ก็มีทีมงานก็มาเล่นสลับกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมให้เบิ่งหมายนะครับผม พอดี พอดี
จุดสองเลยบ่เนี่ย
นี่ครับ ตัวใหม่
จุดสองบทท้ายแล้ววะ
หมายที่ผม ลงนะครับ
ตัวใดเนาะ
ผมลง 6 คันเนาะครับมื้อนี้
มีแต่คนครับ ทางพี่ก็แปด ทางพี่ก็หก หกก็เจอคน
มา ลุ้นไปนำกันครับแต่ว่าผมก็ได้มาแต้มนึงแล้วนะครับผม
จังไหนก็เอา ลง มานี่ได้นี่
ได้มาแต้มนึงละ
ปลาตัวแถวนี้แหละ
แต่ว่าก็มา
โอ้ยสองหัว
ลงเบ็ดได้ประมาณ สัก 30 นาทีนะครับ ก็ได้มาแล้วแต้มนึงนะครับผม ตะเพียนใสงามอยู่นะครับ ขนาดฝ่ามือกว่าๆอยู่นะ แต่ว่าน่าจะ มีถึงโลนะครับผม แต่ก็เฉียดๆอยู่หรอก ผมก็มากับ ทีมงานคือเก่าแล้วครับ แต่ว่าของผม 6 คัน ของทีมงานก็ผู้ละคันสองคันนะครับผม เพราะว่าเขาก็ยังมือใหม่เนาะ ยังบ่มี ต้นทุนเก็บสะสม มานะครับ เขาเพิ่งหัดเล่นทันหยังก็ต้นทุนเขาอาจจะยังน้อย คือผมมาเล่นมานานนะครับ ต้นทุนอาจจะบ่แม่นต้นทุนหลายดอก ก็เลย เอาก็เก็บสะสมมาแล้วครับซื้อทีละคันสองคันคล้ายๆกับเขานะครับ
เต็มแล้วครับกันนะ
คือเขากะ คอยเก็บคอยอย่างมา เรียนแรกๆก็คือกันนะครับกับเขาก็ได้เนาะนานาก็คือที่เป็นคือกันล่ะครับ เบ็ดคันหนึ่งพร้อมตก300ผมเรียนที่แรกๆนะครับ บ่จักคนเหยื่อว่าสิซื้อเหยื่อแบบใดบ่ล่ะครับ ซื้อมาก็ก่อยๆน้ำตีโลด เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับนานาท่านใดที่ เก่งแล้วท่านที่อันนั้นก็มีอย่างก็เม้นมา พูดคุยแนะนำได้นะครับผมก็ เรียนหลายปีอยู่แต่ว่า ก็บ่ค่อย เก่งเรื่องเหยื่อเรื่อง รายละเอียดปานใดนะครับผม มีอย่างก็แนะนำนะครับ เม้นมา คุยมาแนะนำได้ พอได้เป็นแนวทางการตกปลาก็คือว่าแหละครับท่านนานาและท่านใดที่ตกมาแล้ว ที่ โดนสิ่งมานานแล้วก็อาจจะ รู้รายละเอียดหลายกว่าผมนะ แต่ผมเรื่องรายละเอียดมันผมก็บ่ค่อยได้ บ่ได้อันนี้ปานใดนะครับคือไปตกปลานอกกับเบ็ดก็ บ่ค่อยอันนั้นแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินครับผม บ่ถึงขั้นว่าหมาน บ่ถึงว่าได้ลงได้หลายนะครับ สำหรับหมายธรรมชาติเราได้ซ้ำนี้ก็ ถือว่าดีแล้วนะครับผม
ตามโพดบ่
ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่ครับ แต่ยังบ่ได้ 100% นะครับ สำหรับนานาท่านใดที่ พอรู้หรือมีแนวทาง เรื่องเหยื่อเรื่อง สิ่งนาเรื่องอย่างกะ เม้นแนะนำได้นะครับผมยินดีรับฟังนะครับ พอได้ไปต่อยอดครับผม แต่สำหรับนานาท่านใดที่ มือใหม่เนาะ อาจจะหัดเล่นอาจจะอันนี้กะ มีเรื่องอย่างที่บ่รู้บ่จักกะ เม้นมาถามมาคุยกันได้ครับ ก็จะให้คำแนะนำได้ เท่าที่เจ้าของรู้นะครับผม พอได้เป็นแนวทางไปต่อยอดกันครับ อันนี้ผมตกอยู่ในเขตจังหวัดมุกดาหารนะครับผม ห่างจากจังหวัดมาประมาณ27 กิโลครับ เพราะว่าผมเฮ็ดงานอยู่แถวนี้ ถ้านานาท่านใดที่อยู่โซนมุกดาหาร อยากถามเรื่องหมาย เม้นมาถามได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นคนที่รู้จักหมายดีพอสมควรอยู่ ในเขตมุกดาหารนะครับผม มุกดาหารสกลนครนะครับ เม้นมาถามได้ครับผม พอจะรู้ว่าหมายใดปลา เป็นยังไงมีปลาอย่างแน่ปลาเข้าหรือบ่เข้านะครับ ก็พอได้แนะนำพอได้ ส่งข่าวกันเนาะครับเนาะ ว่าถ้าหมายนี้ปลาเข้าก็จะได้แนะนำกันได้ ถ้าหมายนี้ปลาบ่เข้าเขาก็ อาจจะย้ายไปหมายอื่นแบบนี้นะครับผม อันนี้มันเป็นหมายห้วยครับ มันบ่ได้ตีไก่นะครับ เพราะว่า อุปสรรคเยอะ แต่ที่ผมมาได้ก็เพราะว่าผมมี ทีมงานครับ คนงานที่เป็นงานนำนะครับ ก็จะว่าลูกน้องก็แม่น เพิ่นแนะนำเพิ่น ออกมาอ่อยมาหยังไว้ให้นะครับผม แต่ทุกหมายครับ ผมว่ามันต้องมีการอ่อย ถ้าบ่อ่อยนี่ ก็เสี่ยงที่จะบ่มีโตหลายครับ แต่ถ้าเราอ่อยไว้ก็ ถ้ามีโตปลาบอนปลาอย่างเนี้ยมันก็ มีโอกาสได้โตสูงเนาะ บ่มีอย่างผิดอย่างถูกดอกครับ การตกปลา บ่มีอย่าง การันตีได้แน่นอนเนาะ คิดว่าเหยื่อดีๆไปก็แห้วมาครับ คิดว่าเหยื่อโอ้ยมื้อนี้เหยื่อกากๆเหยื่อเก่าเหยื่อเรือ เวลาไปแล้วบางเทื่อก็ได้หาบได้หามมาก็มีครับผม มันแล้วแต่ สภาพอากาศแล้วแต่สภาพใหม่นะ ว่าเหยื่อก็เป็น ปัจจัยหนึ่งอยู่ เรื่องเทคนิคเรื่อง เหยื่อเรื่องอย่างก็มีส่วนประกอบนะครับ
เบิด <laughs>
มีผลด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่ามันก็
11 โมงนะครึ่งแล้วเที่ยงเลย
ถ้าจังว่าป่ามันกินมันก็บ่ค่อยต้องใส่รายละเอียดหลายเลยครับ แต่ถ้าช่วงในป่ามันบ่กินใส่ความละเอียดปานใดมันก็ คือเก่านะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศสภาพป่า
เปลี่ยนเหงื่ออีกแล้ว
ฤดูกาลใดช่วงใด อันนี้ใดนะครับ
ยังไงเลย
เดี๋ยวสำหรับ EP นี้กับผมจะขอหยุดไว้ซ้ำนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลง EP 2 ต่อจากนี้คือตอน อาจจะเป็นตอนเก็บเบ็ดหรือตอน จากนี้ต่อไปหาช่วงเก็บเบ็ดนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตเป็น EP 2 ให้เบิ่งครับผม มาลุ้นไปนำกันครับสำหรับ EP นี้ มาลุ้นไปนำกันครับผม ขอบคุณ นะท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดหมาย ต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ